ใส่กรอกเริ่มสุกแล้วพี่น้องเด้ได้ละสำนี้เพราะว่าสุก สบายดีมาพ่อกับบ่าวน้อยสาวลุงมื้อนี้สาวลุงสิมาปิ้งสิ้นพี่น้อง ปิ้งสิ้นกับปิ้งใส่อั่วเนาะเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามบ่าวน้อยสาวลุงนี่เด้อเพื่อบ่คิดพลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้อง นี่สาวลุงดังไฟหลังบ้านพี่น้อง เอาลิ้นจี่มาหยอง มันต่ำเนาะย่านมันใหม่เอาเล็กปิ้งใส่สาวลุงสิมาปิ้งซีนปิ้งซีนหมูมื้อนี้พี่น้อง เอือบเรียบร้อยแล้วเนาะ เอือบก็บ่ได้ยากนะ ใส่ผงชูรส ใส่เกลือน้ำตาล ใส่น้ำมันหอยเนาะสะลุงเอือบปิ้งเส้นเป็นตะแซ่บป่ะพี่น้อง ใส่อั่ว ใส่อั่วเครื่องพี่น้องสะลุงสิปิ้งสะลุงก็ซื้อมาเนี่ยเป็นถุงเนี่ยนี่พี่น้อง ถุงสำเร็จรูปเลยสะลุงสิมาปิ้งมันปิ้งใส่อัว ปิ้งสิ้นหมูพี่น้องใส่อัวยัดเครื่องตำเครื่องยัดหอมหอมหอมหัวชิงไข่พี่น้องปิ้งสิ้นหมูปิ้งใส่อัวแล้วก็สิตำมักแตงกินพี่น้องช่วงนี้ก็อากาศหนาวเนาะอากาศเย็นตอนเช้าตอนสวยมากก็แดดออกอากาศก็ร้อนอยู่หันร้อนบ่แฮงเนาะพี่น้องเนาะอากาศกำลังดีช่วงนี้นะจะลุงก็ไปซ่าก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้ไปเยี่ยมไปยามซ่าไส้อั่วที่สะลุงซื้อมานี่เป็นสำเร็จรูปแต่ว่าสุกก็ได้พี่น้องสุกแล้วเพิ่นเฮ็ดสุกมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าสะลุงอยากมาอุ่นมาปิ้งตืมเนาะ ไส้กรอกเริ่มสุกแล้วพี่น้องเด้ได้ละสำนี้เพราะว่าสุกไส้กรอกสุกแล้วเนาะแต่ลุงเอามาอุ่นซื่อๆ ไส้กรอกเครื่อง ปิ้งหมูต่อพี่น้อง น้ำมันมันย่อย น้ำมันใส่กรอกย่อย จะลุงกะสิตำบักแตงพี่น้องตำบักแตงบักแตงน้อยอันนี้ บักแตงน้อยพี่น้อง ตำบักแตงน้อยกินหน่วยใหญ่หน่อยนึงกับเอาเปลือกออก น้อยๆจังสิสะลุงสิฟักตำเลยพี่น้อง มีเผ็ดเนาะ บักเลนบักนาวพี่น้อง เลยสิตำบักแตงเลยเนาะเอาเบิ่งกันเลย เผ็ดใส่ กะปิใส่พี่น้อง กะปิหน่อยนึง ต่อไปก็เป็น ผงชูรสหรือว่าผงนัว แล้วก็มีน้ำตาล น้ำตาลหน่อยนึง รสชาติตามใจมากเลยพี่น้อง ตำพริกละเอียดละแล้วสลุงสิฝักบักแตงใส่ ตำบักแตงน้อย แตงน้อยก็ตำแซ่บนะพี่น้องเนาะ ตัวเป็นเปลือก ตำมะยุมะยะเลยพี่น้อง ได้แล้ว จะเอาบักเล่นใส่พี่น้อง บักเล่นหรือว่ามะเขือเทศนะพี่น้อง บักนาว น้ำปลา ขาดบ่ได้ก็คือปลาแดกพี่น้องปลาแดก เค็มบ่จักเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแล้วพี่น้องเตรียมเสิร์ฟเลยบัดนี้ ตำบักแตงน้อย แตงห้าหน่วยบ่พี่น้องห้าหกหน่วยบ่ เรียบร้อยพี่น้องอืมเป็นตาแซ่บบ่ตำบักแตง ถ้าลุงก็เฮ็ดแล้วแล้วพี่น้องเบิ่งตำบักแตงอู้จานบักใหญ่เป็นตาแซ่บพี่น้อง ตำบักแตงน้อย แต่แซ่บบ่พี่น้องมามามากินน้ำกันเด้อปิ้งหมูปิ้งหมูพี่น้อง ปิ้งหมูซอยก็มีบ่ซอยก็มีพี่น้องมันตอนใหญ่สะลุงก็เลยซอย ปิ้งหมูแซ่บๆเด้อมาเด้อมาเด้อ ใส่กรอกใส่กรอกใส่อั่วพี่น้องใส่อั่วยัดเครื่อง ใส่อั่วแซ่บๆพี่น้องมามามากินข้าวน้ำกันเบิดสุขุสุคนเนาะ มีแต่แนวแซ่บๆได้พี่น้องมัน สลุงก็ขอขอบใจเบิดสุขุสุคนเนาะที่เขามาให้กำลังใจบ่าวน้อยสาวลุง บ่ถิ่มบ่ปะเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบายขอบใจขอบคุณค่ะ